สวัสดีนะคะนักเรียน คาบที่แล้วนะคะครูก็ได้สอนในเรื่องของโรคลมพิษไปแล้ว ส่วนคาบวันนี้นะคะ ครูก็จะมาต่อเนื่องในเรื่องของโรคฟันผุกันนะคะ สำหรับโรคนี้นะคะนักเรียนก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากที่เราจะต้องดูแลแล้วก็รักษาในช่องปากของเรานั้นนะคะ ให้สะอาดอยู่เสมอ เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงแล้วก็ป้องกันการ เกิดฟันผุนะคะ โรคฟันผุนะคะนักเรียนก็คือโรคของฟันที่มีเนื้อฟันถูกทำลายไปนะคะ โดยมีการทำลายแร่ธาตุที่เป็นองค์ประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อเหล่านี้ จนทำให้ฟันนั้นนะคะ เกิดการเป็นรูหรือว่าเป็นโพรง ถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษานะคะ ก็จะลุกลามแล้วก็ขยายใหญ่และลึกขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ฟันของเรานั้นนะคะ ได้รับการเจ็บปวดทุกข์ทรมาน แล้วก็สุดท้ายนะคะ อาจจะต้องสูญเสียฟัน โดยต้องถอนฟันนั้นออกทิ้งไปนะคะ โรคฟันผุนะคะ ก็จัดเป็นโรคติดต่อชนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าเกิดจากเชื้อโรคและติดต่อกันได้ทางน้ำลายนะคะ โดยกระบวนการเกิดโรคนั้นนะคะจำเป็นจะต้องมีองค์ประกอบสำคัญสามอย่างด้วยกัน ได้แก่ ตัวฟัน เชื้อจุลินทรีย์ แล้วก็สภาวะความเป็นกรดภายในช่องปากนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ ภายในช่องปากนะคะ ก็จะมีกระบวนการแลกเปลี่ยนแร่ธาตุระหว่างตัวฟัน แล้วก็จะมีแร่ธาตุที่มีอยู่ในน้ำลายตลอดเวลานะคะ โดยจะมีทั้งการสูญเสียแร่ธาตุจากตัวฟัน แล้วก็การคืนกลับแร่ธาตุสู่ตัวฟันนะคะ ซึ่งในสภาวะที่สภาพในช่องปากเป็นกลางนะคะ ก่อนที่จะเกิดรูผุบนฟันที่มองเห็นได้ ในระยะเริ่มแรกนะคะ ที่มีการสูญเสียแร่ธาตุนั้นออกจากผิวฟันนั้นนะคะ หากสังเกตให้ดีๆนะคะ ก็จะเห็นว่าฟันนะคะเริ่มเสียความเงามัน มองเห็นเป็นสีขุ่นขาวคล้ายชอล์กนะคะ เริ่มจากเป็นจุดขาวนะคะ แล้วก็ขยายขนาดขึ้นได้ ซึ่งมักจะพบบริเวณที่เป็นหลุมร่องฟันลึกนะคะ หรือว่าบริเวณซอกฟัน คอฟันที่มีคราบจุลินทรีย์สะสมไว้มากค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าเราสังเกตเห็นได้ทันนะคะ ก็จะสามารถหยุดยั้งแล้วก็ สามารถทำให้เกิดการลุกลามของการเกิดฟันผุนี้ได้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผลเสียของการเกิดโรคฟันผุค่ะ โรคฟันผุนั้นนะคะ ระยะเริ่มต้นยังไม่ก่อให้เกิดอาการเสียวหรือว่าเจ็บปวดใดๆนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ผิวฟันเห็นเป็นจุดนะคะ หรือว่าเกิดฝ้าขาวขุ่นคล้ายชอล์กนะคะ ซึ่งถ้าเราสังเกตเห็นหรือว่าตรวจพบตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ก็จะสามารถรักษาไม่ให้เกิด ฟันเป็นรูได้ค่ะ แต่ถ้าต่อไปนะคะ รักษาไม่ได้แล้ว ก็จะเกิดการทำลายของเนื้อฟันต่อไปตามลำดับนะคะ ก็คือ ฟันผุระยะที่หนึ่งนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าฟันของเรานั้นนะคะ เป็นรูผุที่ผิวฟัน แล้วก็อาจจะมีสีเทาหรือว่าสีดำ หรือมีสีขาวขุ่นรอบๆฟันนะคะ ระยะนี้นะคะยังไม่มีอาการใดๆ ฟันผุระยะที่สองนะคะ ฟันของเรานะคะก็จะเป็นรูผุลุกลามกว้างแล้วก็ลึกขึ้นเข้าสู่ชั้นเนื้อของฟันนะคะ จะอยู่ใกล้โพรงประสาทนะคะ เกิดอาการเสียวฟัน โดยเฉพาะเมื่อเรากินอาหารหวานหรือว่าน้ำเย็นเข้าไปนะคะ ก็จะเกิดอาการเสียวฟันยิ่งขึ้นนะคะ ฟันผุระยะที่สามนะคะ ก็ฟันของเรานะคะก็จะเป็นรูผุลึกลามลงไป ถึงโพรงประสาทฟันนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่อยู่ของประสาทรับความรู้สึกนะคะ แล้วก็ทำให้ปวดฟันจนเคี้ยวอาหารไม่ได้นะคะ ต่อมาก็ฟันผุระยะที่สี่นะคะ ก็จะเกิดการอักเสบแล้วก็ลุกลามออกไปรอบตัวฟันถึงอวัยวะของรอบตัวฟันเลยนะคะ อาจจะเกิดฝีหนองฟันโยก มีอาการที่ปวดแรงนะคะ แล้วก็เคี้ยวอาหารไม่ได้เลยทีเดียวนะคะ รูปนี้นะคะก็จะเป็นฟันผุที่ไม่สามารถทำการรักษาได้นะคะ ฟันของคนเรานั้นนะคะ เมื่อไม่สามารถที่จะรักษาซี่ที่ผุไว้ได้นะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องถอนซี่นั้นทิ้งออกไปนะคะ ทำให้เรานั้นนะคะเกิด การสูญเสียฟันแล้วก็มีปัญหาอื่นๆตามมาได้อีกมากมายหลายสาเหตุนะคะ โรคฟันผุนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรนะคะ โรคฟันผุนะคะก็จะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียนะคะ ที่อาศัยอยู่ในช่องปาก รวมตัวกับเศษอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะ แล้วก็น้ำลายที่สะสมกันจนเป็นคราบเหนียวที่เรียกว่าคราบฟันนะคะ หรือว่าคราบแบคทีเรียนั่นเองนะคะ ซึ่งจะเกาะอยู่บริเวณบนผิวของฟันแบคทีเรียเหล่านี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนสภาพจากน้ำตาลและแป้งให้เป็นกรดนะคะ ซึ่งมีฤทธิ์ที่จะทำลายแร่ธาตุบนผิวฟันได้ จนก่อให้เกิดเป็นรูนะคะ โดยเริ่มจากขนาดเล็กๆมากนะคะ ไป จนเกิดการลุกลามใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกลายเป็นโรคฟันผุนั่นเองนะคะนักเรียน สำหรับใครบ้างนะคะที่เสี่ยงต่อโรคฟันผุนะคะ โรคฟันผุนั้นนะคะ ก็มักจะพบได้บ่อยในเด็กนะคะ แต่ว่าผู้ใหญ่นะคะก็มีความเสี่ยงด้วยเช่นกัน โดยจะมีปัจจัยเหล่านี้นะคะที่เป็นส่วนประกอบ ปัจจัยที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นการบริโภคอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะนะคะ อย่างเช่นแป้งแล้วก็น้ำตาล ปัจจัยที่สองก็จะเป็นการดื่มน้ำที่ไม่มีฟลูออไรด์ผสม อยู่ในส่วนประกอบนั้นนะคะ ต่อไปปัจจัยที่สามก็จะเป็นอาการของปากแห้งนะคะ ปัจจัยที่สี่ก็จะเป็นการใช้ยาบางชนิดนะคะ ที่ว่าไม่ถูกต้องแล้วก็ไม่เหมาะสมที่จะใช้นะคะ ต่อไปปัจจัยที่ห้านะคะ ก็จะเป็นการดูแลรักษาความสะอาดของช่องปากเรานั้นนะคะ อย่างไม่ถูกสุขลักษณะและก็ไม่ถูกวิธีนะคะ สำหรับส่วนใดของฟันนะคะ ที่ผุได้ง่ายที่สุดก็มาดูกันเลยนะคะว่าอาอาการฟันผุนะคะ ก็มักจะเกิดในสามตำแหน่งนะคะ ดังนี้ตำแหน่งที่หนึ่งนะคะ ก็ อาการฟันผุบริเวณพื้นเคลือบฟันที่ใช้ในการบดเคี้ยวอาหารนะคะ เพราะว่าคราบของแบคทีเรียนั้น ซึ่งมักจะติดอยู่ตามร่องฟันนะคะ มักจะพบบ่อยได้ ในเด็กนะคะ เนื่องจากว่าการละเลยการแปรงฟันในบริเวณนี้นะคะ เพราะว่าเด็กส่วนมากนะคะก็จะ ไม่ค่อยอ ที่จะรักษา ช่องปากของตนเองได้มากพอสมควรนะคะ ต่อมานะคะก็ ตำแหน่งที่สองนะคะก็จะเป็น อาการฟันผุระหว่างซอกฟันนะคะ เพราะว่า เป็นบริเวณที่ยากต่อการเข้าถึง ซึ่งไม่สามารถที่จะทำความสะอาดได้ด้วยการแปรงฟันเพียงอย่างเดียวนะคะ ต่อมาตำแหน่งที่สามก็อาการฟันผุที่บริเวณรากฟัน อาอาการนี้นะคะก็จะ เกิดขึ้นจากภาวะเหงือกร่นนะคะ หรือว่าการสูญเสียของกระดูกฟัน อันมีสาเหตุอันสืบเนื่องมาจากโรคเหงือกนะคะ หรือว่าโรคปริทันอักเสบนะคะ อาการบ่งชี้ของโรคฟันผุมีอะไรบ้างนะคะ ก็ฟันผุนะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับฟันครั้งละหนึ่งนะคะนักเรียน ซึ่งหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ส่วนอาการที่พบบ่อยนะคะก็ได้แก่ หนึ่งนะคะ มีการพบรูหรือว่ารอยผุที่ฟันนะคะ สอง จะมีอาการเสียวฟันมากขึ้น เมื่อเวลาเราดื่มหรือว่ารับประทานอาหารหวานจัดร้อนจัดหรือว่าเย็นจัดเข้าไปนะคะ สาม ก็จะมีอาการปวดฟันมากนะคะ ส่วนข้อสี่นะคะก็จะมีเศษอาหารติดบริเวณซอกฟันบ่อยครั้งขึ้นนะคะ ระดับความรุนแรงของโรคฟันผุนะคะ หนึ่ง การเกิดคราบขาวแบคทีเรียก็จะทำปฏิกิริยากับแป้งหรือว่าน้ำตาลนะคะ ซึ่งก่อให้เกิดกรดที่สามารถทำลายผิวเคลือบฟัน ดังนั้นนะคะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการสูญเสียแร่ธาตุนะคะ ซึ่งมีชื่อว่าแคลเซียมนะคะ ซึ่งจะปรากฏให้เห็นเป็นคราบสีขาวขุ่นที่บริเวณฟันนะคะ ระยะนี้นะคะยังสามารถที่จะรักษาได้โดยง่ายนะคะ ต่อไปสองนะคะก็จะเป็นการผุที่ผิวเคลือบฟันนะคะ การสูญเสียแคลเซียมดำเนินต่อไปจนมีการเสื่อมสลายของผิวเคลือบฟันนะคะ ระยะนี้นะคะก็ควรได้รับการดูแลรักษาโดยตรงจากทันตแพทย์นะคะ สามนะคะนักเรียนก็จะเป็นการผุที่เนื้อฟันนะคะ การผุจากผิวเคลือบฟันนะคะ ก็จะลุกลามลึกเข้าไปถึงเนื้อฟันเรื่อยๆนะคะ ซึ่งสามารถขยายการผุไปยังฟันซี่อื่นอื่นได้ตลอดเวลานะคะ สี่ก็จะเป็นการผุลุกลามไปยังโพรงประสาทฟันของเรานั่นเองนะคะ หากอาการฟันผุไม่ได้รับการรักษาอย่างรวดเร็วนะคะ การผุก็จะลุกลามลึกไปถึงโพรงประสาทฟันนะคะ ซึ่งเป็นแหล่งรวมของเส้นประสาทมากมายในช่องปากของเรานะคะ และถ้าหากว่าโพรงประสาทของฟันนะคะ เกิดการติดเชื้อ ก็อาจจะเกิดฝีที่ปลายรากฟันได้นะคะ ซึ่งจะเป็นอันตรายต่อตัวเรานะคะ การรักษาโรคฟันผุนะคะนักเรียน ฟันผุนะคะ ก็จะมีการรักษาได้ต่างๆกันไปตามระยะการเกิดโรคนะคะ ก็คือการใช้ฟลูออไรด์เฉพาะที่นะคะ หรือว่าการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์นะคะ ก็จะช่วยรักษาฟันที่เกือบจะผุให้กลับมาสู่ปกติได้นะคะ โดยเรานะคะก็จะแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์นั้นเป็นประจำนะคะ แล้วก็ทิ้งยาสีฟันนั้นให้คงอยู่ในช่องปากนานขึ้นไม่น้อยกว่าสองนาทีนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆบ้วนทิ้งนะคะ อืมก็ซึ่งก็จะช่วยให้ ฟันเรานะคะไม่ผุต่อไปได้นะคะ แต่ว่าสำหรับเด็กเล็กๆนะคะ เราก็ต้อง ระวังนะคะว่าไม่ให้เขานะคะกลืนยาสีฟันลงไปนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกายเขาได้ค่ะ ส่วนคนที่มีการใส่ฟันปลอมนะคะ ชนิดที่ถอดได้นะคะ หรือว่าติดแน่น หรือว่าผู้ที่ใส่เครื่องมือเพื่อการจัดฟันนั้นนะคะ หากว่าไม่ได้ดูแลทำความสะอาดฟันเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะทำให้ฟันของเรานั้นเกิดการสะสมของคราบจุลินทรีย์ได้ง่าย ซึ่งจะเกิดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคฟันผุนะคะ หรือว่าเหงือกอักเสบแล้วก็โรคปริทันต์อักเสบได้เช่นกันนะคะนักเรียน ต่อมาก็จะเป็นการอุดฟันนะคะ ก็คือเมื่อฟันผุเห็นเป็นรูอย่างชัดเจนนะคะ ก็ จะอยู่ในระยะที่มีการทำลายเฉพาะถึงส่วนเนื้อฟันนะคะนักเรียน ต่อมาจะเป็นรักษารากฟันนะคะ ก็คือเป็นการรักษาโรคฟันผุนะคะ ที่มีการผุลุกลามเข้าไปถึงโพรงประสาทฟันแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาการถอนฟันนะคะ ก็คือเมื่อการอักเสบลุกลามไปมาก ไม่เหลือเนื้อฟันที่จะสามารถรักษาฟันซี่นั้นไว้ได้ต่อไปนะคะนักเรียน วัสดุอุดฟันนะคะนักเรียนก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งก็จะเป็นการอุดฟันด้วยวัสดุอุดที่เป็นโลหะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอมัลกัมนะคะ วัสดุที่สองก็จะเป็นการอุดฟันด้วยวัสดุที่สีเหมือนฟันของเรานั่นเองนะคะ การดูแลตนเองหลังการอุดฟันนะคะนักเรียน การอุดฟันด้วยวัสดุอุดที่เป็นโลหะนะคะ หรือว่าอมัลกัมนะคะ ก็หนึ่งนะคะก็คือ เราห้ามเคี้ยวข้างที่เราอุดนะคะ เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าเนื่องจากวัสดุนั้นยังไม่แข็งตัวเต็มที่ แล้วก็สองนะคะ ระยะแรกภายหลังของการอุดฟันนะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วมักจะพบอาการเสียวฟัน เมื่อสัมผัสของร้อนหรือว่าของเย็นนะคะ อาการเหล่านี้นะคะก็จะค่อยๆที่จะหายไปเองเรื่อยๆ ซึ่งระยะเวลาก็จะแตกต่างกันนะคะ ในแต่ละบุคคล แต่ถ้าหากว่ามีอาการปวดร่วมด้วยนะคะ ก็ควรที่จะพบแพทย์โดยเร็วนะคะ ต่อไปสามนะคะก็จะเป็นการที่เรานะคะควรทดลองเคี้ยวอาหารก่อน ถ้าหากว่าเคี้ยวแล้วรู้สึกว่าสูงค้ำสะดุดหรือว่าใช้เคี้ยวไม่ได้นะคะ เราก็ควรพบทันตแพทย์ทันที เพื่อตรวจแก้ไขหรือว่าขัดแต่งให้สามารถที่จะเคี้ยวได้ค่ะ แล้วก็สี่นะคะ ในรายที่จำเป็นที่จะต้องใช้ยาชานั้นนะคะ เพื่อที่จะลดอาการเสียวฟันขณะกรอฟันนะคะ กรณีฟันบนนะคะ ก็จะชาเฉพาะจุดที่ทำ ส่วนถ้าหากเป็นฟันล่างนะคะ ก็มักจะชาที่บริเวณกว้างกว่านะคะ ยาชานั้นนะคะก็จะมีฤทธิ์ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ห้านะคะก็จะเป็นฟันที่เคยมีอาการไม่ปกตินะคะ หรือว่าฟันที่ผุลึกมาก ภายหลังการอุดนั้นนะคะ ก็อาจจะมีอาการปวดหรือว่าเสียวฟันอย่างรุนแรงนะคะ สาเหตุนี้นะคะก็เป็นเพราะรอยผุลึกจนใกล้ทะลุนะคะ หรือว่าทะลุจนถึงโพรงฟันแล้ว ดังนั้นนะคะจึงควรพบทันตแพทย์ให้โดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะได้ทำการรักษาที่เหมาะสมต่อไปค่ะ สำหรับการอุดฟันด้วยวัสดุที่สีเหมือนฟันนะคะนักเรียน หนึ่ง ภายหลังจากการอุดฟันเสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้เคี้ยวอาหารได้เลยนะคะ สองนะคะ ในกรณีที่เราอุดบริเวณปลายฟันหน้านะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการใช้ฟันหน้าเคี้ยวอาหารโดยตรงเสียก่อน เพราะว่าฟันหน้าของเรานั้นนะคะ ให้ความสวยงาม แต่ว่าไม่แข็งแรงพอที่จะใช้บดเคี้ยวอาหารนะคะ สาม วัสดุที่สีเหมือนฟันนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีคล้ำหรือเหลืองเมื่ออุดเป็นเวลานานนะคะ สี่ ถ้าหากว่าเราเคี้ยวอาหารแล้วรู้สึกว่าที่อุดฟันนั้นนะคะ ก็ สูงค้ำสะดุด หรือว่ามีอาการที่เสียวฟันหรือว่าปวดนะคะ ก็ควรที่จะพบทันตแพทย์โดยเร็วนะคะ เพื่อที่จะตรวจแก้ไข หรือว่าขัดแต่งให้ฟันนั้นสามารถใช้เคี้ยวอาหารได้ปกตินะคะ ห้า ฟันที่เคยมีอาการไม่ปกตินะคะ หรือว่าฟันที่ผุลึกมาก อาจจะมีอาการปวดหรือว่าเสียวฟันอย่างรุนแรงนะคะ ภายหลังการอุด เพราะว่าเป็นรอยผุจนลึกใกล้จนทะลุโพรงฟันนะคะ เราจึงควรที่จะพบทันตแพทย์โดยเร็ว เพื่อให้การรักษาที่เหมาะสมต่อไปนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้ฟันของเรานั้นผุลงไปเรื่อยๆนะคะ การป้องกันฟันผุนะคะนักเรียน อย่างแรกเลยนะคะ เราก็จะต้องแปรงฟันวันละสองครั้งนะคะ ด้วยยาสีฟันที่มีส่วนผสมของฟลูออไรด์นะคะ หรือว่ามีคุณสมบัติที่ช่วยลดการก่อตัวของคราบแบคทีเรียได้นะคะ เพราะว่า ฟันของเรานั้นนะคะ ก็หลังจากที่ รับประทานอาหารต่างๆมานะคะ ก็จะมีคราบเกาะอยู่ที่ตัวฟันของเรานะคะ เราจึงจะต้องใช้ส่วนผสมของฟลูออไรด์นั้นนะคะทำลาย สิ่งสกปรกที่ฟันของเรานะคะ สองนะคะก็การใช้ไหมขัดฟันนะคะ หรือว่าแปรงทำความสะอาดฟอกฟันเป็นประจำนะคะ เพื่อทำความสะอาดบริเวณซอกฟันหรือว่าบริเวณที่การแปรงฟันนั้นเข้าไม่ถึงนะคะ สามนะคะก็จะเป็นการบ้วนปากด้วยน้ำยาบ้วนปากนะคะ ที่ออกฤทธิ์ ในการต่อต้านเชื้อแบคทีเรียนะคะ เพื่อฟันของเรานั้นจะสะอาดแล้วก็ลดแบคทีเรียในฟันของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ ต่อมาสี่นะคะก็จะเป็นการบริโภคอาหารให้เหมาะสมตามหลักโภชนาการนะคะ แล้วก็จำกัดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตค่ะ ต่อมาห้านะคะก็จะเป็นการเข้าพบทันตแพทย์ทุกๆหกเดือนเป็นประจำนะคะ เพื่อที่จะ ดูแลฟันของเราให้ ปลอดภัยอยู่เสมอนะคะ ต่อมาข้อสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการเคลือบหลุมร่องฟันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่นะคะ แนะนำต่อ บุคคลทั่วไปนะคะ การป้องกันฟันผุที่ให้ผลดีที่สุดนะคะ ก็คือการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารหวาน อาหารเหนียวติดฟันที่ทำให้เกิดโรคฟันผุนะคะ แล้วก็ควรดูแลรักษาความสะอาดของช่องปากให้สะอาดอย่างทั่วถึงสม่ำเสมอ โดยการแปรงฟันด้วยยาสีฟันที่ผสมฟลูออไรด์ทุกครั้งนะคะ แล้วก็ตรวจสุขภาพช่องปากด้วยตัวเองเป็นประจำ และจะใช้ฟลูออไรด์เสริมเพื่อเป็นการป้องกันฟันผุอีกส่วนหนึ่งนะคะ ในเรื่องของอาหารและสุขภาพช่องปากนะคะนักเรียน เป็นเรื่องที่สัมพันธ์กันมาก เพราะว่าการผ่านอาหารเข้าสู่ร่างกายนั้นนะคะ อันดับแรกก็คือ ผ่านจากช่องปากและเป็นการย่อยอาหารในชั้นแรกๆด้วย ถ้าหากการย่อยอาหารเป็นไปอย่างไม่สมบูรณ์นะคะ ก็ย่อมที่จะเกิดผลเสียต่อร่างกายอย่างแน่นอนค่ะ ฟันของเรานั้นนะคะก็จัดได้ว่าเป็นอวัยวะที่แข็งแกร่งที่สุดของร่างกายเรานะคะ แต่ก็ยังเกิดการ ผุกร่อนแล้วก็เสื่อมไปตามสภาพได้นะคะ เพราะว่าการกินอาหารของเรานั้นนะคะไม่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกวิธีค่ะ เมื่อฟัน ซึ่งเป็นส่วนที่แข็งแกร่งนะคะ แต่ก็ยังเสื่อมโทรม ดังนั้นส่วนต่างๆของร่างกายที่อ่อนแอกว่านะคะ ก็จะต้องเสื่อมโทรมไป ได้ด้วยเช่นกันนะคะ การที่ฟันของเรานั้นนะคะเสียหรือว่าเหงือกบวมนั้น จะต้องใช้เวลานานกว่าจะแสดงอาการนะคะ แต่ถ้าเรากินอาหารให้ถูกต้องแล้วก็ดูแลฟันให้ดี ตั้งแต่เริ่มแรกแล้วก็เป็นไปอย่างสม่ำเสมอนะคะ ก็ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาทำฟันหรือว่ารักษาฟันแล้วก็รักษาเหงือกที่แสนจะแพงนะคะ